อาจารย์นี่ปลุกพลัง เพราะว่าอาจารย์มีพลังหลาย อาจารย์บ่มีพลังฤทธิ์พลังเดชนำหมู่ดอก อาจารย์มีพลังใจ มีพลังใจ เพราะอาจารย์มีใจที่มีพลังผลักดันเจ้าของ มาฮอดมื้อนี้คืออาจารย์ผลักดันเจ้าของ บ่มีหมู่พอคนได้ชวนอาจารย์ปฏิบัติธรรม คักบ่เจ้าว่า บ่มีครูบาอาจารย์องค์ใดมาชวนอาจารย์ปฏิบัติธรรม มาสอนอาจารย์ อาจารย์อ่านหนังสือด้วยตัวเจ้าของเอง พระไตรปิฎก อาจารย์ปฏิบัติด้วยตัวเจ้าของเอง อาจารย์เลยมีพลังมาบอกให้หมู่ฟัง เพราะว่าอาจารย์ดิ้นรนเพื่อพัฒนาเจ้าของ พ่อแม่ก็บ่ได้บอกเด้ อาจารย์กลับได้มาบอกพ่อแม่คืนพุ้น บ่มีไผมาบอก แต่อาจารย์หั่นศรัทธาคำสอนพระพุทธเจ้า ศรัทธาครูบาอาจารย์ ผลักดันเจ้าของสู่สิ่งที่ดีที่งามนะ อาจารย์บ่ได้ขลัง บ่ได้ศักดิ์สิทธิ์ บ่ได้มีปาฏิหาริย์หยัง แต่มีแต่กำลังใจ มีแต่ใจที่ดีที่งาม ใจที่ฝึกเจ้าของได้ เลยมาอยากบอกหมู่ซื่อๆ มันรอดพ้นจากทุกข์ในใจเจ้าของเองนี่แหละ แต่กี้ก็กินบ่ได้นอนบ่หลับคือกันแล้ว นั่งอยู่ก็ทุกข์ นอนอยู่ก็ทุกข์ นอนว่าซั่นก็บ่หลับ คาแต่คิด มื้อหนึ่งมันปลงภาระหมู่นี้ลงได้ เฮาจั่งเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้า ไผสิว่าเฮาบ่บรรลุอิหยังก็แล้วแต่เขาแล้ว เฮาก็เซาทุกข์ซื่อๆ นี่แหละ เซายากนำโลก เซาอยากในโลกนะ ผู้ใดตามหาพระขลังพระศักดิ์สิทธิ์ก็หาพระบ่พ้อแล้ว คันหาผู้เพิ่นขัดกิเลสได้จั่งสิพ้อพระ สุดท้ายทำตนเจ้าของให้เป็นพระซะเอง เฮามีอันเดียวกันหมดนะ เป็นร่างกายจิตใจเป็นอันเดียวกันหมดนะ คือพระพุทธเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหลาย ก็เลยเฮ็ดได้คือเพิ่นหมดนั่นล่ะ เฮ็ดเจ้าของให้ดี อย่าสิคิดว่าเฮาเฮ็ดนี่เพื่อวิเศษเด้ เฮาเฮ็ดเจ้าของให้มันดีขึ้น จั่งซี้เฮาจั่งสิเห็นว่าเฮาได้ คันนั่งสมาธิไปบ่เห็นนั่นบ่เห็นนี่ เพิ่นว่าเจ้าของบ่ได้ มันสิได้หยังล่ะ นั่งสมาธินี่เพื่อสิเฮ็ดใจให้มันตั้งมั่นซื่อๆ ใจที่มันเคยวอกแวกนี่ให้มันตั้งมั่นซื่อๆ แหม นั่นจั่งสิได้ใจที่มันหนักแน่น พิจารณาธรรมก็ให้เกิดความเข้าใจโลก บ่ได้เอาหยังเด้ เข้าใจแล้วก็ปล่อยวางซะ ปล่อยวางแล้วนั่นล่ะแนวได้ แนวได้คือแนวบ่ได้ <laughs> แนวได้อีหลีพันบ่ได้หยัง นั่นล่ะ คือได้การปล่อยการวาง ได้การปล่อยการวางจั่งเป็นแนวได้ของเฮา